เนี่ออกตัวออกเยอะมากไม่เป็นไรออกไม่เป็นไรโอ้โคนนี้ก็คนนี้ก็สตาร์ทอีกแล้วเนี่ยสตาร์ทอีกแลวอ่ะมาคเรื่องรายลันี่เวลานอนกนอดีเอะให้สักเื่อน้ฝ่ายการศกาที่รัฐบาลจัดให้เพื่อความปลอดภัยโดยรัฐบาลรองวิกเหือนลาอาหารและพีก เูดมือตัวเองดมือตัวเองน่เียดไ้อตกันประมาณ4คนสวยเสรยเอามาลุกทำนยามใ่ลุกเปมเย้ใ่ลกเย้นฟรียัเยข้ล้ก็มาเปิฟังย่างกืนเย้นย้งย้งชยในนี้สามารถ ก็ไม่รู้แต่น้นออกว่าใครมุ่มว่าก็จำได้แล้วนี่